ดูครับเทียนทะเลต้นนี้ครับ โอ้โห พับบิดมาได้ยังไงครับ ดูครับ ดูครับโครงเขา นี่คือพับ บิดแล้วบิดอีกนะครับ โอ้โห หายากมากนะครับ โซนนี้ไซส์นี้ แบบนี้นะครับดูครับ นี่ก็เอามาสร้าง เป็นบอนไซนะครับ ได้สวยงามมากต้นนี้ โครงสร้างเขาสวยจริงๆนะครับ เคยเห็นแต่ในสวนญี่ปุ่นนะ นี่คือเทียนทะเลนะครับ สวนป่าตองนะครับตองชลบุรีนะครับ ตองบอนไซนะครับ สวยงาม ครับผมอยู่ที่สวนตองบอนไซนะครับโอ้โหเทียนทะเล เยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปให้ดู ดูเจ้าพายุก็ยังอยู่นะครับ นี่ให้ชมคร่าวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะมีถ่ายคลิปนะครับ บอนไซเทียนทะเลสวยๆของ สวนตองบอนไซนะครับ เดี๋ยวจะ เอาไปให้ชมนะครับ รอติดตามนะครับ นี่ครับมาดูบอนไซช้อนเงินช้อนทองนะครับ ต้นนี้ผมว่า น่าจะสวยมากนะถ้าที่ผมเคยเห็นมา บอนไซช้อนเงินช้อนทองนะครับคือทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับต้นนี้ ก็ติดรางวัลด้วยนะครับ ที่งานประกวดบอนไซที่ชัยนาทคือมันสวยจริง ๆนะครับ สวยใบละเอียดทุกอย่างนะครับ รายละเอียดทุกอย่างนะครับ รากก็สวยนะครับ รากก็ดูเป็นธรรมชาติมากลำต้นก็สร้างได้อลังการนะครับ เอามาให้ชมนะครับว่าสร้างได้ขนาดนี้เลย นี่ครับมาดูบอนไซไซไทเกอร์นะครับ ต้นนี้ อยู่ที่สวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับ ของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ โอ้โห สวยงามต้นนี้ นะครับ เด่นมาก เป็นไทรที่เขาเอาไปทำไม้ริมรั้วครับ ไม้ริมรั้วแต่ว่าเอามาทำเป็นบอนไซนะ คือสร้างสวยมาก สร้างกิ่งสร้างฐานสร้างราก ดูครับซ้ายขวา กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้า นี่ครับ ครบเลยนะครับ สวยงามปิดยอด เลยจริงๆต้นนี้ครับ ประดิษฐ์ไม้ประดับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนไซข่อยนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้นะครับเป็นไม้ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ ต้นข่อยนะครับ ก็ลองหามาทำดูนะครับ ก็เป็นที่นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับ มันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้ง ข่อยด่างไม่ด่างนะครับข่อยก็มีข่อยหนูด้วยนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน แต่ว่า ก็ มีหลายคนนะครับ เอามาทำเป็นบอนไซจบสวยๆนะครับ ขายได้หลักหมื่นหลัก พันก็มีเยอะนะครับอย่างต้นนี้ก็สวยมากนะครับอันนี้ก็ตั้งโชว์ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ของที่จัดโดยชมรมบอนไซโคราชนะครับ สวยงามนะครับ เอามาให้ชมเป็นแนวทางครับ นี่ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูบอนไซตะโกนะครับ ที่เก่าแก่มากอีกต้นหนึ่งนะครับ ของสวนฟูจิเมะนะครับ ต้นนี้ก็เป็นของครูเฮงตันประเสริฐนะครับ สืบสานจากครูเฮงตันประเสริฐนะครับ โดยสวนฟูจิเมะนะครับ หรือสวนของอาจารย์เชนนครปฐมนั่นเองนะครับ รับมาดูแลต่อฟื้นฟูจน สมบูรณ์สวยงามนะครับ ในแบบของอาจารย์เชน ในแบบของสวนฟูจิเมะเองครับ นี่ครับความเก่าแก่ของเขานะครับ เป็นตะโกใต้ดินนะครับตอนนี้อายุ น่าจะเยอะมากนะครับ น่าจะแต่หลักร้อยได้ สวยงามนะครับ แต่ละต้น คงความเก่าแก่นะครับ และก็กิ่งใหม่ก็คือจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็คือจะเป็นสีขาวๆนะครับ สวยงามนะครับ ต้นนี้ก็เอามาตั้งโชว์ ทำเป็นนิทรรศการที่วัดมหาธาตุนะครับ ราชบุรีนะครับ สวยงามนะครับ เอามาให้ชม ครับวันนี้ผมจะพาท่านนะครับมาชมความสวยงามนะครับของสนนะครับจูนิเปอร์ไต้หวันนะครับต้นนี้ เป็น คล้ายๆสนเลื้อยบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันเป็นแนวแบบ ไม่มีหนามนะครับ เอามือจับไม่เจ็บเหมือน สน เลื้อยบ้านเรานะครับ ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมกันนะครับ เป็นที่นิยม เพราะว่ามันก็แค่ คล้ายๆคิมปะกุ แต่ว่าก็ไม่ใช่คิมปะกุนะครับ แต่ว่าเป็นสนไต้หวันนะครับ ต้นนี้ก็ออกลูกออก อะไรให้เอาไปเลี้ยงกันเยอะนะครับ ตอนนี้กิ่งตอนนี้ ออกไปเยอะนะครับสำหรับชมรมบอนไซโคราช พี่เขียวเอาไปขยายพันธุ์นะครับต้นนี้เอามาให้ชมนะครับ สวยดี นี่ครับ ผมจะพามาดูนะครับบอนไซโมกนะครับบอนไซโมกของเฮียโอนะครับ เอามาโชว์ที่งานประกวดบอนไซชัยนาทนะครับ ข้างริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับโอ้โหต้นนี้ต้องบอกว่าเด่นสง่ามากนะครับ ตั้งโชว์นะครับ สวยงามครับตั้งแต่โคนยันปลายนะครับต้นนี้น่าจะไปถึง7หลักนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เป็นบุญตาครับที่เห็นต้นจริงนะครับ แล้วก็ดูวิธีการสร้างการออกกิ่งนะครับ สวยงาม นี่ครับก็มาดูบอนไซมะขามแคระวันนั้นนะครับที่เราถ่ายที่สวนจันทร์ประดิษฐ์วันนี้ก็เอามาโชว์ที่งานประกวดบอนไซชัยนาทนะครับวันนี้ก็ยังไม่ติดรางวัลกลับบ้านนะครับก็เป็นสนามแรกก็เหมือนเอามาโชว์นะครับฟอร์มยังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับต้นนี้ถ้าไม่เปลี่ยนค่ายซะก่อนนะครับบอนไซมะขามแคระอาจารย์ประดิษฐ์ นะครับมาดูบอนไซโมกต้นนี้ครับโอ้โหสวยงามนะครับดอกเต็มเลยนะครับ ดอกเต็มเลย สวยจริงๆนะครับประเภทไม้ทรงต้น นี่บอนไซโมกครับโมกโนรา เก่าแก่สวยงามนะครับ ถ้าไม้รุ่นนี้ก็อายุเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับ สวยงามเอามาให้ชมนะครับ บอนไซโมกนะครับ ครับมาดูบอนไซต้นนี้นะครับโอ้โหดูซากเขา อลังการมากนะครับ นี่คือซากนะครับ อลังการงานสร้างมากต้นนี้ โอ้โหดูครับ นี่คือซากเขา นะครับนี่ หลังไม้นะครับ ครับต้นนี้ เป็นเทียนทะเลนะครับซากคนโหดนะครับของ สวนตองชลบุรีนะครับมาตอง นะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับโอ้โหมาชมความอลังการครับ สุดยอดนะครับของบอนไซเทียนทะเลเมืองไทยนะครับของป๋าตองนะครับ ตองบอนไซชลบุรีนั่นเองนะครับน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งแต่ละต้นนะครับที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห อลังการทั้งนั้นนะครับต้นใหญ่ๆนะครับต้นใหญ่ๆจบๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับแต่ละต้น นี้ต้องใช้เวลาสร้างเป็น 20-30 ปีนะครับ ที่อยู่ตรงนี้มาที่อยู่กับป๋าตองมานะครับต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะครับ กว่าจะสร้างได้แบบนี้นะครับ ก็รอติดตามในคลิปเต็มนะครับสวัสดีครับ นี่ครับมาดูบอนไซสนทรายนะครับ ต้นนี้นะครับโอ้โหของอาจารย์ตั้มโคราชนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามอลังการมากนะครับเหมือนเราอยู่ในต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ นี่มีทุ่งหญ้าเขียวขจีก็คือมอสเรานะครับ ดูซากนะครับซากธรรมชาตินะครับ ดูเหมือนเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ สวยจริงๆต้นนี้ ก็ เป็นสนทรายจากทางใต้นะครับแต่ว่ามาสวยที่โคราชนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับต้นนี้ ก็เป็นของอาจารย์ตั้มโคราชนั่นเองนะครับ ก็ ฝีมือดีจริงๆครับอาจารย์ตั้มโคราช นี่ครับมาดูบอนไซแพมหน้าด่างต้นนี้ครับ อลังการงานสร้างจริงๆครับ ดูใบละเอียดยิบเลยนะครับ แต่ละพุ่มแต่ละช่อ แต่ละกิ่งก้านนะครับ ใบนี้ละเอียดจริงๆนะครับบอนไซแพมหน้าด่าง คือแพมหน้าด่างหาดูจบๆอย่างนี้ ยากนะครับ แล้วก็ต้นจริงด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับต้นนี้ จากระยองครับ สวยงามครับเอามาให้ชมนะครับที่งานชัยนาทนะครับ นี่ครับวันนี้นะครับผมก็จะให้ป๋าต๋องนะครับต๋องชลบุรีนะครับ วันนี้จะให้ สาธิต ทำซากนะครับนี่ไม้ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเขาทำซากกันยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยจะให้ป๋าต๋อง เป็นคนทำซากให้ชมนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมไม้นะครับ ก็คือจะเป็นต้นนี้นะครับป๋าก็เตรียมต้นใหญ่ไว้ให้เลยนะครับโอ้ ลงทุนมากนะครับอลังการงานสร้างจริงต้นนี้ เดี๋ยวเรารอดูในคลิปเต็มนะครับว่า ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงมีมุมมองมี แนวทางการทำยังไงนะครับ การเลือกการทำซากนะครับสำหรับเทียนทะเลไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ของป๋าต๋องชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเย็นๆครับผม นี่ครับผมจะพามาดูนะครับบอนไซมะขามแคระนะครับของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ เยอะมากนะครับ มีหลายต้นด้วยนะครับที่อาจารย์ทำไว้นะครับ อันนี้ก็เสียบแคระไว้นะครับ ใบเล็กมากนะครับ ใบเล็กจริง อันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่กำลังทำนะครับ ซึ่งก็มีหลายต้นนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ ที่เดิมบางนามบวชนะครับ สวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับนี่มะขามเพาะเมล็ด มะขามแคะ นี่นะครับ มาดูบอนไซหนามพรมนะครับ ต้นนี้เป็นของบอนไซบ้านมดนะครับต้นนี้สวยมากนะครับ ดู เป็นหนามพรมที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับต้นนี้ก็ซาก สวยมากนะครับซากของเขาแล้วก็ลำต้นของเขาหนามพรมนี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ ลำต้นเขานี่เก่าแก่มากนะครับ ดูครับสวยมากนะครับต้นนี้ ก็ติดรางวัลด้วยนะครับ ที่งานชัยนาทนะครับโอเคเอามาให้ชมครับ นะครับ มาดูบอนไซต้นนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ บอนไซ มั่งคั่งนะครับ หรือหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ดูมีความเก่าแก่นะครับ แล้วก็มีซากที่ สวยงามนะครับ เหมือนร่องรอย ธรรมชาตินะครับ เหมือนโดนฟ้าผ่าเหมือนโดนอะไรมานะครับ นี่ครับซากข้างบนสวยงามนะมีเอกลักษณ์มากนะครับ นี่เป็นบอนไซที่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ไม่ใหญ่แต่ว่า ดูเก่าแก่แล้วก็สวยงามมากนะครับต้นนี้ ก็โชว์ที่ โคราชนะครับเดอะมอลล์โคราชงานชมรมบอนไซโคราช